สวัสดีเหล่าซินเวทมนต์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง เอส ไน เคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อยู่กับการสุ่มกาชากันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของตู้เซเครนั่นเองว่าจะเป็นไงนั้นก็ขอฝากกดติดตามช่อง เอส ไน กันด้วยนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันได้เลยโอเคนะผมก็มาในส่วนของตู้เซเครนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่ผมจะชอบมากๆนะครับผมก็ ถ้าเสียงมีอะไรก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้แบบว่าเจ็บคอเจ็บคอ นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวเนโรหรือเซเครนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยเป็นในส่วนของ skill ในการปิดกั้น barrier ใส่ศัตรูเนาะ ก็ถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะเป็นในส่วนของเพิ่ม เอส พี ในส่วนของเพิ่มแบบว่าให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับผมหนึ่งแต้มนะครับผมในส่วนของ เอส พี นะครับ ในส่วนของ skill สองเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเพราะว่า เมื่อแบบว่าได้รับความเสียหายจะให้ barrier เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของความเสียหายที่ได้รับเป็นเวลาสอง turn นะครับผมเมื่อเอฟเฟกต์ระยะเนี้ยสิ้นสุดลงนะครับผมก็จะให้ฟื้นฟูนะครับผมเทียบเท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเซเครนั่นเองนะครับผมก็เป็น buff ทีมเนาะ แล้วก็มีล้าง barrier นะครับผม ล้างการปิดกั้นเนาะให้กับเพื่อนทั้งหมด นะครับผม แล้วในส่วนของ ulti เนี่ยก็จะเป็นการใบ้ศัตรูนะครับผม ก็ได้เป็นแบบเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ให้โต้กลับกับ อ่าอะไรนะพันธมิตรคลาส Attacker นะครับผมเป็นเวลาสอง turn เนาะ แล้วก็ให้แบบทะลุด้วยกับ Attacker นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เนาะในส่วนของเซเครถามว่าดีไหมมันก็ดีครับผมก็เอาไป save เนาะ โอเคนะผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยเริ่มเจ็บคอ <laughs> ไปตู้แรก ตู้แรกมาซะซีกเลย ตู้แรกมันไม่มีอะไรอ่ะใช่ไหม ใช่แหละมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะไปไวสักนิดนึงนะผมพอดีว่าป่วยอยู่ครับ มา อืม เฮ้ยมาว่ะชุดหรู ประตูทอเปล่าไม่ได้มองเฮ้ย ลืมตาอย่าบอกนะว่า บอกนะว่า ปึ๊บ นี่ไม่ใช่อันนี้สิ ปึ๊บ กระทิงดำ แม็กหน้าไม่น่าใช่ ปึ๊บกระทิงดำอีกแล้ว กอดัน แจ็คเดอะริปเปอร์ ฮะ <coughs> อืมเฮ้ยว่าผมว่าไม่น่าใช่ โอเคครับผมมาในส่วนของการสุ่มครั้งต่อไปกันดีกว่า ปึ๊บมา ดูเงียบๆเนาะ ไม่มีอะไรผ่าน มาฮะ ร้อยตัวของเราจะหมดหรือไม่ น่าจะหมดแหละ ไม่น่าเหลือ ไม่น่าถาม เฮ้ย ถามจริง เฮ้ย มันจะเกลือเหรอถามจริง เฮ้ย นี่มันแบบ สี่สิบแล้วนะ สี่สิบตัวไปแล้วนะ มาห้าสิบไปแล้วมา ชุดหรูประตูทอง ยังไง เฮ้ย ไอ้แก่นี่ไม่อยากตาบวม เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง มาเงียบๆอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้แก่ต่อยกับกูดีกว่า อะไรเนี่ย เฮ้ย เอามาทำไม หลังๆไม่ได้ได้หยิบมาใช้แล้วเนี่ย มาฮะ ไปห้าสิบ นะครับ โอ้ ชุดหรูประตูทอง ลืมตาม เฮ้ย ไอ้แก่นี่แม่ง เค็มชิบหาย เชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่าเค็ม มา สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ เอาว่ะชุดหรูอ่ะ ประตูเงิน ลืมตาว่ะ ยังไงครับครั้งนี้ จะเค็มหรือไม่ เค็มแหละหรืออะไรอ่ะ ใช่ ใช่ ไง ปึ๊บ กระทิงดำว่ะ โอ้ย กดดอน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ตั๊กกะแตน เฮ้ย หวัน วัน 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 กระทิงดำอ่ะ ยังไง แอสตา อืม เอาว่ะ การ์ดอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว อะไร What ฮะ เดี๋ยวนะ ได้แต่ละอันอะไรวะเนี่ย คือแทบไม่ได้ใช้อ่ะ ถามจริง หลังๆนี่คือแบบ ไม่ต้องใส่ก็ได้อ่ะ การ์ดใบเนี้ย เอามาทำไม เอามาให้เจ็บใจเล่นอ่ะ ตูเงินอ่ะ ชุดหรู ลืมตาว่ะ ยังไงกันเนี่ย มีแค่อันเดียวเหรอ ถามจริงเหอะ โอ้ย กดดอนผ่านเลย อย่าให้ อย่าให้ลุ้น อย่าให้ลุ้นได้ไหม ลัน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  รุ่งอรุณ โอ้ย ไปเลย ไปไกลๆ ไปเลย ไอคนเนี้ย สีเงิน โอ้ย โซดา ไปเลยครับพี่ ไม่ได้ใช้เลยตัวระดับ อาร์ เนี่ย ไม่ได้ใช้เลยเฮ้ไม่ได้ใช้เลย ยังไง ก็ไปไหนก็ไปไปในไลน์เนี้ย โอ้โอ้ มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มาวะ การ์ดอีกแล้วเหรอ ขยันให้การ์ดจังวะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ได้แต่การ์ด What เดี๋ยว rate มันเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนั้น rate มันเท่าไหร่ ขออนุญาตเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับหมาเป็นตับ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับอีกตับหนึ่งอะ แล้วก็รวมกับอีกการ์ด rate นี่โหไม่ต้องถามการ์ด มันหลุดได้ไงถามก่อน การ์ดออกโคตรเยอะ อะไรครับเนี่ยนะ ขออนุญาตดูสัญลักษณ์เนโร่ก่อน โอเค กระทิงดำนะ กระทิงดำอยู่หน่วยกระทิงดำนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ จักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่หนึ่ง จำได้แค่นี้แหละ มาฮะ เกลือ ผ่าน อันไหนเกลือเราจะผ่าน มันเกลือมากอ่ะ ดูดิ ดู โคตรเกลือ ประตูทอง ชุดหรู ลืมตาไหมไอ้แก่ ลืมตาว่ะ ยังไงเนี่ยไอ้แก่ แถมไหม โอ้แก่ เออโอ้ยแก่ไม่แถมเลยอ่ะ เสียใจนะเนี่ย ไอ้แก่ไม่แถมอ่ะ เออรัน ผ่านเลย ไม่ใช่กระทิงดำผ่าน
魔法帝になるのは
ฮะ
俺だ。
วิลเลียม อ๋อยูโน่อะ
アスタには負けねえ。
ถามจริงเหอะ อะไรเนี่ยตู้เนี้ยเอ้ย เฮ้ย hardcore ไปว่ะตู้เนี้ยเฮ้ย เฮ้ยตู้นี้มัน hardcore อยู่นะ ได้แต่การ์ด เฮ้ยตัวมันหาได้น้อยจังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะยูโนะไม่ได้ใช้ <coughs> เรียกว่าไม่ได้ใช้ อะไรครับเนี่ย ว้าวมาเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้เพชรกันดีกว่า อะไรครับเนี่ยได้แต่ละอย่างโอ้โห มาครับประตูเงินชุดหรู สั่นไหม ลืมตาว่ะ มาครับแถมไหมแถมไหมแถมแบบแถมการ์ดมาด้วยอะไรเงี้ย อ่ะเริ่มรันรันรันปึ๊บ ไม่ออก ยังไง รุ่งอรุณ
あいつ。
ไปไป อยากได้กระทิงดำเอออย่างนี้สิ
長い戦
เนโรเหรอ เฮ้ยโอเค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  ก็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 ดีก็ดีใจครับก็ดีใจก็ดีใจ เดี๋ยวนะ ครั้งครั้งที่เท่าไหร่นะถ้ารวมๆอ่ะมันคือครั้งที่ร้อยสิบ ร้อยสิบเพิ่งได้ จี้อะ ครึ่งโล ครึ่งโลเราเพิ่งได้อ่ะถามจริง เฮ้ยก็ก็ก็ดีครับน้องน่ารักดีครับ ก็ก็น่ารักดีครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ครบๆเลยดีกว่า มา มา หนูเปลี่ยนชุดไหมสีซีซี โอ้โหไม่ลืมไม่หาอะไรเลย นะครับผมก็อาจจะเกี่ยวกาดสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าป่วยอยู่ ช่วงป่วยแม่งเกี่ยวกาดชิบหาย นะฮะเราสุ่มกันต่อเลยดีกว่า มาเร็วไปเร็ว เอาว่ะหนูเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะน่ารัก ไม่ ไม่น่ารักเลยไอ้แก่นี่แม่ง เฮ้ยโอเคโอเคเราคุยกันได้ ไม่ไม่ไม่ต่อยก็ดีแล้ว กระทิงดำ
気安く話しかけな。
โอ้ยโนเอล กระทิงดำอีกตัวหนึ่ง โห มันก็กระทิงดำแหละ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ มาเป็นปึ๊บเป็นอะไร อ่ะโอ้โหแต่ละตัว ปึ๊บ ใช่ครับไม่ เป็นการ์ดได้ไหมเป็นการ์ดไหมการ์ดได้เยอะมากอะแต่ไม่ใช่ตัวละครที่เราอยากได้ เฮ้ย ไม่ออก <laughs> ไม่ออกเลย ยังไม่ออกเลยอะ เป็นมันสัตว์เหรอ เวโต้ เฮ้ยไอ้นี่ก็ขยันออกเหลือเกินไม่ได้ใช้เลยอะ เดี๋ยวนี้ตู้เรียนโลป่ะครับเนี่ย ทำไมได้แต่อะไรอย่างนี้เนี่ยถามจริง สุ่มดิรออะไรอะ ปึ๊บมา ซีกมาแต่ไกลลืมตาไหมแกว่ายเหอะเฮ้ยลืมตาว่ะ ยังไงเนี่ย แถมเป้าแถมเป้าแถมเป้า โอ้ใจร้ายว่ะ เฮ้ยเวทมนต์เหรอ โอ้ย ตัวละครเรามีปะวะเฮ้ยมีอยู่นี่ว่ะ โอ้ แทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ แถมให้มาแถมให้เยอะจังวะการ์ดอ่ะ หมดแล้วแหละ ไม่ต้องกดดูอะไรเพิ่ม ได้แต่การ์ดอะไรเนี่ย ที่ไม่ใช่ตรงสายอ่ะ อ่ะ ประตูทอง ชุดซีก แกนี่แม่งไม่ลืมตานี่แม่งอยากจะตาบวมแล้วเนี่ย โอ้โหเค็มครับเค็มเค็มเหลือเกิน ทำไมกันนะเค็มจังเลยอ่ะ เค็มจังเลย สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ดูทองชุดหรูลืมตาเปล่า ให้มันได้อย่างงี้สิ แถมหรือเปล่า แถมไหมแถมสักสาม เยอะไปปะวะ สงสัยขอเยอะไป ไปไป ผ่าน มาฮะมามามา โอ้ย ตรงกะลาครอบนี่มาเยอะจัง
おい、その肉から離れろ。
อะไรชามี่เหรอ
ここはこのチャーミーの出番だね。
ชามี่สมัยนั้นด้วยโอ้โหชามี่สมัยน้ำ โอ้เก่าเก่า รู้แต่มันยังเป็นตัว healer ที่ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่ โอเคฮะโอ้เค็มชิบหายเลย อะ สุ่มต่อสิครับรออะไร มา ไม่มีอะไรจะแทรกเอ๊ะยิดนิดหน่อยไม่มีโอ้ใจร้ายเกิน กูแบบไม่คิดไม่คิดจะแบบเออมีแทรกมีแทรกเลยอ่ะไม่มีไม่มีเลยเกมนี้ เสียใจอุ้ยประตูทองชุดหรู ลืมตาเปล่าอย่างนี้ต้องลืมตาแล้วเอออย่างนั้นสิต้องให้ได้อย่างนี้สิไอ้แก่ อยู่กันมานานหนึ่งปีแล้วเนี่ยเฮ้ย สองอัน ว้าว ว้าว สองคือแบบได้มาสองอันกูก็ดีใจแล้ว อ่ะฮึบมา เป็นการ์ดเปล่า โอ้ยขอแค่การ์ดอ่ะขอแค่การ์ดอย่างเดียวเลย ไปไปโซดา แล้วสปาร์มันจะเรียกว่าโซดาแล้ว รุ่งอรุณ คือ เอาไปแล้วไปไปแล้ว
長い戦いに今日
โอเคได้อีกตัวหนึ่ง
終止符を打つ。私はセクル。
เฮ้ยได้อีกตัวหนึ่งถือว่าดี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 แล้วก็ดีครับก็ดี อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ
私が皆さんを癒します。
มิโมซ่าเหรอ
治療は私に任せてください。
โอ้โห ชุดนักเรียนซะด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยได้การ์ดมาแล้วตัวละครจะจะได้อีกเหรอ ขอแค่การ์ดอ่ะขอได้ไหมการ์ดอ่ะการ์ดอยากได้การ์ดพี่ผมอยากได้การ์ด แค่การ์ดอ่ะ โอ้เค็มเกินโอ้เค็มเกินโอ้ย เค็มเหลือเกินหนึ่งโลเนี่ย มาครับโลสุดท้ายรีรัน โอ้การ์ดไม่ได้อ่ะเสียใจ เสียใจ อยากได้การ์ด เราก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างเงี้ยเรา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 ก็อยู่แล้วโอเคเราได้เซเครเนโรนั่นเอง โอเคครับผมรีตู้ไปเรียบที่เรียบร้อย โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างนะครับผมก็สำหรับคลิปก็ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามช่อง เอส ไน กันด้วยนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับผมเจ็บคอเจ็บคอไปแล้วจ้า